สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC นะครับ ทักทายยามค่ำนะครับผม <coughs> มาชมพระกันนะครับ นี่วันนี้ได้มาเท่านี้นะครับ เอาจัดไป EP เดียวเลยนะครับผม ครับ 4 องค์นะ มาชมองค์แรกนะครับ องค์แรกเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่ฮะ พระหล่อไม่สวยนะครับ ก็ นี่ฮะตีเป็นพิมพ์นิยมนะ เนื้อจัดมากนะครับ นี่ เปิกเลยนะครับ ชม ดูเนื้อนะครับ ตรงหน้านี้หล่อ ติดไม่ชัดนะครับ มีเม็ดกรวดด้วยนะครับผม นี่ฮะ เบิกเลยครับ เขาปึ๊กเลย นี่ฮะ หล่อไม่สวยนะครับ ก้นสวยมากนะครับนี่ เนื้อเหลืองนะครับ เหลืองสุกปลั่งเลยนะครับ นี่ฮะ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับพระหล่อโบราณเนาะนะครับ นี่ฮะ เปิดเบาๆนะครับ 6,500 นะครับผม เก่าปึ๊กเลยครับเนื้อนี่ก็แท้ไปแล้วนะครับ แต่ไม่ประกันนะครับใครดูชอบก็จัดไปนะครับผม นี่ฮะ 6,500 นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ ปึ๊กปักเลยฮะดูก้นสวยมากนะครับตะไบเลือนหมดแล้วนะครับ พระหดตัวจนตะไบเลือนหมดแล้วนะครับมา ใครชอบก็ทักมานะครับผม องค์ที่สองเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะ องค์นี้ มีซ่อมนะครับแต่พระยังสวยอยู่นะครับนี่มีซ่อมมานะครับเนื้อจัด พิมพ์สวย ตามรูปเลยครับสภาพนะฮะ เนื้อสวยนะครับตรงนี้ ฟอร์มดีนะครับพระลึกดี มีซ่อมตามที่เห็นเลยนะครับผม เนื้อแกร่ง นี่ฮะเป็นรอยลั่นนะครับ ผ้าเนื้อแกร่งนะครับ บรรยายด้วยภาพครับผม ชมด้านหลังนะครับ นี่ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะมีซ่อมตรงนี้นะครับ นี่ เหมือนพระเขา ซ่อมแบบยังไงอ่ะ เหมือนมีกระเทาะด้านหน้านะครับเนี่ย ฮะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่วิ่งมาไม่ถึงด้านหลังนะครับเห็นไหม ด้านหลังไม่มีรอยซ่อมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะกระเทาะอย่างนี้นะครับนี่ กระเทาะปึ้งแล้วก็วิ่งมาอย่างนี้นะนี่เห็นไหมครับ วิ่งมานี่มานี่เลยนะครับ คือไม่ได้หักนะครับเป็นรอยกระเทาะ เนี่ยแล้ววิ่งมานี้ตรงนี้ไม่มีรอย นะเท่าที่เห็นนะครับ เหมือนเป็นแผ่นด้านหน้านะครับเอาว่าซ่อม นะครับผมซ่อมตามที่เห็นนะครับ นะฮะ ตามที่เห็นเลยครับผม แต่ฟอร์มสวยเนื้อดีนะครับ ฟอร์มสวยเนื้อดี ฟอร์มยังน่ารักอ่ะว่าง่ายๆนะครับ 5,500 ครับผม เนี่ย 5,500 ผมชอบฟอร์มพระนะครับฟอร์มพิมพ์พระก็ดีนะครับ นี่ฮะเอาไปซ่อมอีกทีก็ได้นะครับ นี่ฮะ ฟอร์มพิมพ์เขาสวยนะครับ เค้าโครงพระดีเนื้อก็ดีนะครับ เอาเปิด 5,500 นะครับผม เอาไปซ่อมเอาเองนะครับ ราคานี้อย่าถามหาประกันนะครับ <laughs> นี่ก็ซ่อมอีกแล้วนะ พระสวยๆเดี๋ยวนี้มันหายากสวยแต่บางทีเนื้อไม่จัด มันก็ไม่ได้นะสมเด็จต้องจัดด้วยนะครับ องค์นี้ผมดูเป็นพิมพ์สังกติมีหูนะครับบางขุนพรหม ส่วนตัวเห็นแวบแรกนี่แท้เลยนะครับนี่ พระบ้านนะครับองค์นี้ก็มีพรรคพวกไปเหมามา แล้วก็ ไปนัดดูกันที่ แถวแถวอ่างทองนะครับ เขาไปเหมาบ้านได้มานะครับ เขาก็เล่นพระทั่วไปสมเด็จเขาไม่ถนัด นะครับก็ไปนัดเจอกันไปนั่งส่องก็คัดองค์นี้ได้มา ตอนได้มานี่ยังงงว่าพิมพ์อะไรนะครับผมมานั่งดูในรถอ้าวเป็นพิมพ์สังกติ เห็นใบหูลำไรนะครับผม เป็นพิมพ์ไม่มีหูเป็นพิมพ์มีหูนะครับ บางขุนพรหมกู่เก่านะครับเนื้อนี่หยิบมาคือแท้เลยนะครับ พระบางเฉียบเลยครับนี่ซ่อมเก่า ผมชอบมากเลยอย่างนี้นะครับ นี่ ขายไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวขายไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้ส่องนะครับ ปรับแสงนิดหนึ่งนะครับแสงเยอะไป ดูเนื้อนะครับ พระบางเฉียบเลยนะครับบาง สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้ <laughs> ไม่เสมอไปนะครับบางองค์ก็หนานะครับอยู่ที่การกดพิมพ์ นะครับ นี่ เนื้อจัดมากเลยครับนี่ฮะ เห็นแวบแรกเฮ้ยแท้เลยเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นหลังไหมครับ แต่ผมตอนซื้อนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์อะไรด้วยนะแต่ซื้อเพราะเนื้อนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ซื้อเพราะเนื้อพอมานั่งส่องในรถอ๋อน่าจะเป็นพิมพ์สังกติ นะครับเอาว่าผมดูเป็นพิมพ์สังกติ สังกติมีหูนะครับบางขุนพรหมนะ หลังสวยนะครับ หักเก่าหักซ่อมเก่า นี่ น่ารักนะครับตรงนี้ น่ารักน่ารักเอา 5,500 นะครับผมไม่แพงนะ เนื้อกระแทไปแล้วนะครับ 5,500 นะครับ ลดได้บ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะครับเพราะพระฟอร์มสวยไม่ค่อยเจอ องค์นี้พระหนาตับเลยครับผมดูว่าส่วนตัวเป็นพระแท้นะแต่ว่า จะตีเข้ายุคไหนวัดไหนดีนะครับ FC ดูเอาแล้วกันเนาะนะครับเพราะพิมพ์เขามันไม่ 100% แต่เนื้อแท้นะครับนี่เห็นไหมหลังแท้เลยพระหนาด้วยนะ บางคนก็บอกว่าเป็นกูวัดอินนะครับวัดอิน ที่สมเด็จโตท่านมาสร้างไว้นะครับ นะ วัดอินนี่ก็แถวอยู่แถว อ่างทองเหมือนกันนะครับอยู่แถวอ่างทอง เขตอ่างทองนะครับวัดอิน วัดอินในกรุ เจดีย์อะไรสักอย่างเนี่ยนะ กูหลวงพ่อโตนะครับเขาเรียกวัดอิน จะมีตอนนี้มีคนเล่นกันแล้วนะครับ เขาตีว่าทันสมเด็จโตนะครับนี่เนื้อแท้เลยครับเนื้อเหมือนบางขุนพรหมนะครับกูวัดอินนะครับเขาเรียกกูวัดอินนะผมก็ตีว่าน่าจะเป็นแนวนั้น เพราะพระพิมพ์เขาไม่ใช่ วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์แปลกแต่เนื้อแท้เลยนะครับธรรมชาติแท้เลยนะครับเนี่ย เอาไว้ดูเนื้อได้นะครับ FC เนี่ยเนื้อพระแท้เลยนะครับ ผมตีเป็นกูวัดอินนะครับ เขาตีว่าทันหลวงพ่อนะครับทันสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ วัดอินนี่ท่านก็ ได้มาสร้างไว้นะตามประวัตินะครับ ก็จะมีพิมพ์พระหลายๆพิมพ์นะครับ อยู่ในกลุ่ วัดอินเนี่ยนะครับ พิมพ์เขาก็ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนมาจาก บางขุนพรหมเพี้ยนมาจากวัดระฆังอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้ก็เล่นกันเป็นหมื่นแล้วนะ มันมีกลุ่มเล่นกันอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ อะไรเขาเรียกไม่ได้ติดตามนะ แต่เจอเฮ้ย เนี่ยนี่ได้บ้านเดียวกับองค์เมื่อกี้นะครับ พระเขาเหมามา คือพระชาวบ้านเลยนะครับ เขาใส่ตลับเก่าไว้ ตลับพุกนะ นี่ผมดึงออกนี่แบบเหมือน เขาใส่ไว้นานนะ จนเนื้อพระนี่กินเข้าไปในยางรองนะครับ ดึงแทบไม่ออกนะครับ เนี่ย เนื้อแท้เลยครับ FC นะครับ เนี่ย FC ดูเอานะครับ อันนี้ซื้อมาเพราะเนื้อนะครับ แต่พิมพ์เขามันไม่เข้าสำนัก บางขุนพรหมหรือว่าระฆังนะครับ ผมตีเป็นกลุ่วัดอินแล้วกันเนาะ นี่ฮะพิมพ์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่พิมพ์คล้ายๆพิมพ์เส้นด้ายเหมือนกันนะครับ แต่เนื้อนี่บางขุนพรหมเลยนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เอา 2,500 แล้วกันนะครับ จบตรงเนื้อเลยนะครับ เนื้อนี่ธรรมชาติแท้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สากลแค่นั้นเองนะครับ 2,500 นะครับผม ดูเอานะครับ FC ราคาก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ลดได้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่เยอะ เพราะผมเปิดไม่แพงนะชุดนี้ นะครับผม ลองดูครับใครชอบ ทักมานะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วค่อยทักมานะครับผมนะครับ ราคาบอกไปแล้วนะครับ FC ที่ยังไม่มีไลน์นะครับ รบกวนสแกน QR code เพิ่มเพื่อนนะครับ QR code ที่ขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับผม แล้วก็ทักไลน์มาแคปหน้าจอมาด้วยนะครับ แคปรูปนะครับ แคปรูปองค์ไหนที่ชอบ แล้วก็ส่งมาทางไลน์นะครับ ถ้าแอดไลน์ไม่ได้รบกวนโทรมานะครับ โทรมาที่ 0867564144 นะครับ เดี๋ยวผมแอดกลับไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับ FC นะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ